สวัสดีครับพบกับผมไอเซฮ่าฮ่าฮ่า กับคลิปของการกูกากเอง นะครับ part ที่สองสกายวอลครับ ความแหลกความกาก เฮ้ย มา วันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราเล่น อย่างคลิปเร็วๆ เริ่มเลย เราคิดไว้คนนั้นไหม มันยังไม่เห็นมันชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก มันยังไม่ขึ้นมาเลย คิวแน่นอนตัวนี้ จี จี คิวหนึ่งครับ จี จี คิวหนึ่งครับ คิวแมน เหลือกี่คนโอ้เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ อืมอืม เราควรจะไปเกาะแล้วนะ แหลกมากๆ ไปไป คิวแมน จีจีตายคาอากาศ ใส่เท้า เอ้า หายไปในพริบตา ของเราก็หายไปนะพริบตา ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามันหายไปในพริบตา ไม่มีของ ดำดึกดำไดดำไดดึกดึกอะไรนะครับ ครับเฮียอะไรไม่ได้เลย โอ้เหลือสามคนครับ
เปลี่ยนชุดอาบรถอาบรถทุยมาถ่ายยัง ไปน้ำไหน
จะมีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับ
สิไปใส่ เอาน้องไผ่เนี่ย ผู้ใดมาครับ ไปอาบน้ำก่อนเลยจะไปไปมัน
จะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ
เดือด
มันไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เสียงอีจื้น อีจื้นเตยนะครับ น้องของนายเกม ใครที่ดูคลิปฮังเกอร์เกม สองคู่หูคู่เฮีย ก็จะรู้นะครับว่าหญิงเตย น้องน้องไอเกมคือใคร ไม่มีบล็อก
ผู้ใดใส่ดอกเตยเอ้ยบาท
เฮ้ยแอดมิน จี จี ครับแอดมินตัวเฮีย
อืม
สำหรับวันนี้ขออภัยด้วยนะครับ
เป็นซุปตา
แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับกับ กูกากเองนะครับ part ที่สาม ต่อไปนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe วันนี้ขอลาไปด้วยนะครับสวัสดี